ฝากถึงพวกคนที่สั่งของออนไลน์หน่อยนะครับ ถ้าคุณเลือกส่งด่วนอ่ะ ก่อนหน้ายืนยัน ย่ายืนยันจ่ายเงินอ่ะใน Shopee อ่ะถ้าคุณเลือกส่งด่วนอ่ะรบกวนเตรียมพร้อมหน่อยนะครับ อย่างเคสนี้ผมเจอคือ เคสนี้ที่ผมเจอคือ มันมีเก็บตังค์239แล้วผมโทรไปอ่ะโทรไปตั้งแต่ 4:12จริงๆรับงานตอน 4 โมงโทรไป 4:12ไม่รับสายไม่รับสายพอรับก็ไม่มีเสียงกว่าจะคุยได้คุยอ่ะ 4:30เกือบ 4:40นะครับ เสียเวลาไปเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงกว่า เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงกว่านะครับแล้วมาบอกผมว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพอดีเงินอยู่ที่บ้านตอนนี้กำลังกลับบ้านไม่มีเงินจ่ายเอ้า คือแบบมึง ไม่รับผิดชอบหน่อยวะ กับของที่คุณสั่งน่ะแล้วผมจะทำเรื่องยกเลิกนะเคสนี้ก็คือต้องยกเลิก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องยกเลิก เดี๋ยวหาเรื่องก่อน ซึ่งถ้าเกิดเราทำเรื่องยกเลิกครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับไรเดอร์ถูกว่าอันนี้คือไรเดอร์อันนี้ปัญหากับร้านอันนี้ปัญหาจากพัสดุ มันไม่มีปัญหาจากลูกค้านึกออกป่ะ ผมก็ต้องใส่เหตุผลอันนี้ไปว่าจากพัสดุ ลูกค้าไม่สะดวกรับของวันนี้เนื่องจากไม่มีเงินจ่ายครับ เห็นไหม แล้ว พอยกเลิกปุ๊บมันเสียเงิน รายได้เราจะโดนหักไปด้วยมาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่เหลือ229จริงๆงานนี้ได้ไม่เยอะด้วย งานนี้ตอนแรกได้เท่าไหร่252 25เข้าทำไมคือ252ลบ229หายไป23 บาทซึ่ง ไอ้หายนะมันไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่ทีเนี้ย เวลาที่มันเรายกเลิกงานไปครับ มันก็รวนกับระบบอื่นด้วยหมายถึงว่ามันรวนจากจุดอื่นด้วย สมมุติว่า มันจะพาแบบเราอยากลงจุดอื่นไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย ไอตัวที่ผมยกไปเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนสีชมพูตรงเนี้ย พอผมยกไปปุ๊บ มันก็ทำให้ผมโดนมาโดนตัวนี้ตัวเดียวนึกออกป่ะ คือวิ่งข้ามฝั่งมาเพื่อส่งแค่อันนี้อันเดียว แทนที่จะได้แบบว่าเวิร์กเดียวกันอะไรเงี้ย มันพาเอาท้อมันไม่อยากส่งอะไรเงี้ยผมก็เลยมาอยากฝากถึงคนสั่งของด้วยว่ารบกวนช่วยเตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมคุณเลือกส่ง standard ก็ได้หรือถ้าอยากจะตัดปัญหาก็คือ จ่ายเป็นตัดบัตรมาเลยสแกนไอ้นี่มาเลยนะ มันคือไม่ต้องเก็บปลายทางอ่ะว่าง่ายๆนะประมาณนั้นนะไม่ได้ทำอย่างนี้ผมเจอเคสพวกนี้เยอะนะ แม่งแบบหลากหลายเคสมากเลยโอเควันนี้เอาแค่เคสนี้ก่อนฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ